กราบนมัสการหลวงตาค่ะ ก็หลวงตาให้การให้ไปรวมกลุ่มกับพี่ถนอม มีเกตแล้วก็มีน้องโยกค่ะ แล้วก็มี เอ่อคุณเล็กมาด้วยค่ะหลวงตา ก็ ที่หลวงตาชี้แนะว่าหนูมีตัว เอ่อเล่าร้อน อยากจะไปหานิพพานนะคะ คือณตอนที่หลวงตาชี้แนะหนูยอมรับว่าหนูยังไม่เห็นค่ะหลวงตา แต่ว่า คือตอนช่วงเย็นที่เดินอยู่นิดนึงอะค่ะ มันก็วืบขึ้นมานิดนึงค่ะหลวงตา แต่แต่คือในใจอะก็รู้ว่ามันคือสังขารเกิดดับแล้วเขาก็หายไป ค่ะ ก็สิ่งที่ได้จากการคุย เอ่อเข้ากลุ่มก็คือเปิดใจรับค่ะ เปิดใจรับธรรมที่หลวงตาเมตตาสอน แล้วก็ พี่ถนอมเขาก็แชร์เรื่องของคุณเทโอให้ฟังค่ะ แล้วก็พี่บิ่มมาก็แชร์เรื่องของคุณบรินด้าให้ฟังค่ะ ค่ะหลวงตา
เอ้เราเวลามันเล่าร้อนอยากจะนิพพานอยากพ้นทุกข์อะไรเงี้ยเราไม่ไม่รู้เหรอไม่รู้ตัว
ตอนที่หลวงตาชี้หนูไม่รู้สึกอะค่ะหลวงตาว่าอยากว่าอยากได้
อ๋อแต่ชี้แล้วยังไม่รู้สึกเลย
เพราะว่าตอนคือหนูรู้ว่าการที่เราเราไม่สามารถเอาตัวหรือความเล่าร้อนไปถึงพระนิพพานได้ค่ะหลวงตา
เออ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 
มันก็เลยไม่รู้สึกว่ามันคือ รอบเนี้ยที่มาหาหลวงตารู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้อะไรอะค่ะ ก็คืออยากอย่างที่มาคืออยากจะมากราบหลวงตามาไหว้พระพุทธรูปหยกขาว
อืมอืม
คือใจก็คือมีเท่านี้หลวงตาไม่รู้สึกว่าตัวเองแบบเล่าร้อนอยากจะไปอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมันมีก็บอกก็ก็เริ่มบอกแต่ว่าอาจจะเป็นชั่วขณะจิตก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันก็ดับไปอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
เออแล้ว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 บอกว่ามาเย็นตอนเย็นมาไปไปไปเห็น
ตอนที่เดินไปอะค่ะหลวงตามันมีวืบนึงขึ้นมาว่าเหมือนเหมือนคือมันมีกิริยาบางอย่างที่จะทำอะไรสักอย่างค่ะหลวงตา แล้วมันก็ดับไปค่ะ
เป็นอย่างนั้นแหละพอมันมันความเล่าร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ปรุงแต่งแน่ๆมันมันดับลงแล้วมัน มันถึงจะเห็นใน มันในความเล่าร้อนปรุงแต่งไปในกิเลสตัณหาต่างๆเนี่ยมันมันดับลง เป็นขณะในขณะจิตนั้นน่ะ แล้วใจมันก็จะสงบเมื่อใจสงบแล้วมันจึงจะเห็นว่าในความสงบมันมีความไม่สงบหรือในท่ามกลางความไม่สงบมันมีความสงบอยู่ มันถึงจะเห็นได้ ไอ้ตัวนี้มันถึงจะขั้นที่ ขั้นเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์ไอ้ ไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ยที่ที่บอกว่าเนี่ยหนึ่ง นี่ตาลอยแล้วเว้ย นั่นนี่เหม่อลอยลูกก็ไปแค่ห้องน้ำแค่นี้นั่งเหม่อลอยแล้วมองหาลูกฟังทำไม่รู้เรื่องเลย ไม่แต่ละคน หายไปไปแค่ห้องน้ำแค่ตรงนี้ รู้รอบขอบชิดที่เนี่ยไม่ได้หรอก เนี่ยเป็นห่วงและ กังวล ก็ ไอ้ มันใจมันต้องสงบซะก่อนนะมันถึงจะรู้มันจะเห็นนะถ้ามันไม่สงบอ๋อใจเราไม่สงบไปตามลูก มันไปนั่งเฝ้ามองเงี้ยมันไม่นั่นหรอกนั่นก็มานี่แล้วมั้ง มาอย่างยังไม่มา ไม่มาก็ไปดูเนี่ยไปไปดิ เอ้า มันอย่างเงี้ยฟังธรรมไม่รู้เรื่องหรอกลูกไปห้องน้ำแล้วเป็นห่วงไม่กลับมาทีไปดิไปไปตามลูกลูกไปตาม เอ้าลูกไปตามเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่งั้นมันกังวลมันดูมันไม่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องหรอกไป ไปตามดูซิทำไมไปเข้าห้องน้ำนานนะไป ถ้ากังวลไม่ต้องไปจัดการเลย คือมันยากเพราะว่าถ้ามันไม่มันไม่ถึงความสงบมันยาก พอใจมันสงบแล้วสงบจากความเร่าร้อนสงบจากกิเลสตัณหาอะไรเนี่ยความมันเลยมันจะเห็นได้ ว่า ในท่ามกลางความสงบมันพอใจมันสงบแล้วเนี่ยมันจะเห็นความไม่สงบ มันจะเห็นเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่า มัน ใจมันสงบแล้วเนี่ยมันจะเห็นความไม่สงบ มันมีความไม่ไม่สงบในท่ามกลางความสงบ แล้วก็จะแยกออกว่าใจเป็นความสงบสงบจากความปรุงแต่งสงบจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สงบเพราะมันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีไม่มีการเกิดการดับไม่มีการไปการมาไม่มีการตั้งอยู่ไม่มีอะไรปรากฏเลยมันจึงสงบ เมื่อมันพบใจที่สงบแล้วเนี่ยมันจึงเห็นว่า ความปรุงแต่งเนี่ยในใจเนี่ยมันไม่ใช่ใจมันเป็นธรรมชาติส่วนเกินของใจ แล้วนี้ธรรมชาติของรู้เนี่ยมันอยู่ที่ใจที่สงบเนี่ยมันก็เลยรู้ว่า เนี่ย ใจมันสงบแล้วใจมันสงบส่วนไอ้สังขารในใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่สงบ มันก็จะเป็นอิสระต่อการเด็ดขาดคือความไม่สงบมันก็จะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละเป็นขันธ์ห้าเป็นกิริยาอาการที่ยังต้องดำเนินไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ส่วนใจเป็นธรรมชาติที่สงบเป็นปกตินิสัย ใจที่สงบเนี่ยเป็นนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบ สงบเย็นสันติเป็นไม่มีนั่นคือนิพพาน ตอนนี้มันเมื่อใจเรายังไม่สงบมันก็เลยเห็นแต่ความไม่สงบมันไม่เคยเห็นความสงบ นี่ถ้ามันเคยเห็นความ พอมันไม่ไหลไปตามความปรุงแต่งความไม่สงบเสร็จแล้วมันก็จะ ใจมันก็จะสงบพอใจสงบแล้วมันจึงเห็นความไม่สงบในท่ามกลางความสงบ แล้วมันก็จะไม่ไหลไปกับความปรุงแต่งแล้วมันก็ไม่ ถ้าแม้จะพยายามจะเอาความปรุงแต่งมายึดถือความไม่ความ สงบมันก็รู้ว่าไอ้ความปรุงแต่งที่จะมายึดถือความสงบเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งมันไม่ใช่ไม่ใช่ใจที่สงบ ใจที่สงบเนี่ยมันจะรู้ว่าธรรมชาติของความปรุงแต่ง ขณะที่กระทบตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออยู่คนเดียวไม่ได้ทำอะไรมันมี มันมีความคิดความปรุงแต่งเป็นธรรมชาติที่ไหวติงเป็นธรรมชาติที่กระเพื่อม เป็นธรรมชาติที่เกิดดับไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับธรรมชาติของใจแท้ใจบริสุทธิ์หรือเรียกว่านิพพานธาตุน่ะเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ ไม่ปรากฏการไหวติงไม่ปรากฏอะไรเลย ตอนนี้มันจะมีขั้นตอนที่สองคือมันพยายามจะเอาธรรมชาติของความไหวติงธรรมชาติของความเกิดดับธรรมชาติที่ยึดถือเป็นตัวเราเนี่ยพยายามมายึดถือ มายึดถือใจที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ไหวติงที่มันสงบ ตอนนี้มันก็จะรู้เลยว่า เมื่อใจมันเป็นความสงบแท้บริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาไม่มีใครไปทำให้เขาสงบเนี่ย มันจะรู้ว่าสังขารเนี่ยที่มันปรุงไปตามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียสีธรรมอารมณ์ แล้วก็สังขารที่พยายามจะมายึดถือใจมันเป็นส่วนเกินของใจมันเป็นความไม่สงบมันเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับ เพราะใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อไปถึงใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับโดยไม่มีผู้มายึดถือใจ เป็นใจไม่ใช่หลงเอาสังขารมาเป็นมาปลอมเป็นใจ เป็นสังขารนะเอาสังขารปรุงแต่งเป็นเราเราตัวเราแล้วก็มาปลอมทำเป็นใจว่างๆไอ้อย่างนี้เป็นเป็นเป็นใจปลอมหรือเรียกเป็นความสงบปลอม มันจะสงบปลอมมันก็รู้เพราะว่ามันสงบปลอมไปก็ยังทุกข์อยู่มันยังเป็นความทุกข์แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์มันไม่เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏตัวตนไม่ปรากฏสัญลักษณ์อะไร มันไม่เกิดไม่ดับไม่ไหวติงไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่นั่นแหละพุทธเจ้าตรัสว่าอันนั้นเป็นที่สุดแห่งทุกข์ธรรมชาตินั้นน่ะเอโกธัมโมมีหนึ่งเดียว เป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านั้นที่พ้นจากทุกข์ได้คือธรรมชาตินั่นแหละธรรมชาติที่ไม่มีการไหวติง ไม่มีการกระเพื่อมไม่มีการเกิดดับ มันพบสิ่งนั้นแล้วมันก็จะรู้ได้ใจมันก็สังเกตออกเองอ่ะ มันไม่ยากหรอกเพราะว่ามันใช้การสังเกตอยู่เงียบๆมันก็จะมองมันก็จะรู้ได้มันไม่ใช่ว่าต้องยุ่งยากอะไรสังเกตอยู่เงียบๆจริงๆมันจะแยกออกระหว่างสิ่งที่เคลื่อนไหวกับสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหว สิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่เกิดดับอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว มันเหมือนกับทุกสรรพสิ่งล้วนเคลื่อนไหวอยู่ในจักรวาลที่ว่างเปล่า จักรวาลที่ว่างเปล่าเปรียบเหมือนเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว แต่สิ่งที่เคลื่อนไหวเหมือนกับระบบดาราจักรทั้งหมดเนี่ย คือดวงดาวทั้งหมดที่เรียกว่าดาราจักรคือดาราก็คือดวงดาวดาราจักรก็คือ ดวงดาวที่หมุนไปตามโคจรไปตามระบบสุริยะระบบเนี่ยที่มี ศูนย์สุญญตาเป็นศูนย์กลางแล้วก็ ดวงดาวทั้งหมดนะก็หมุนหมุนรอบหมุนรอบไปตาม สุญญตา เพราะฉะนั้นระบบในไม่ว่าจะเป็นนกบินหรือว่าเครื่องบินจรวด อุกาบาตดวงดาวทั้งหมดในจักรวาลเนี่ย มันเคลื่อนที่หมุนไปแม้แต่โลกเราแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็หมุนอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาล ดังนั้นเนี่ยเมื่อสังเกตดีๆมันก็จะสังเกตออกว่า โลกดวงดาวดวงจันทร์สรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตัวเราทั้งนกแมลงทั้งสิ่งที่อยู่บนผิวโลกมันเป็นสิ่งเคลื่อนไหวเป็นสิ่งที่เกิดดับ แต่ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เคลื่อนไหวเกิดดับแม้แต่สิ่งที่อยู่บนผิวโลกนี้ทั้งหมดมันก็อยู่บนลูกโลกที่หมุนอยู่ในในความว่างเปล่าของจักรวาล ดังนั้นจักรวาลเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวไม่เกิดดับแต่ทุกสรรพสิ่งล้วนสิ่งที่เคลื่อนไหวเกิดดับใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวกับจักรวาลไม่มีขอบเขตไม่มีรูปลักษณ์ แต่มันไม่ใช่เป็นความว่างจักรวาลเพราะว่าในความว่างมีธาตุรู้อยู่ ธาตุรู้ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างจักรวาลน่ะอันหาขอบเขตไม่ได้น่ะเรียกว่าใจ ไม่ใช่เอาความว่างเอาความรู้สึกว่างที่คนทั้งหลายพยายามไปยึดถือโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าอันนั้นมันเป็นอารมณ์นะมันเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ หรือถ้าความว่างของอากาศมันเป็นเป็นรูปที่รู้ได้ด้วยตาแต่ความรู้สึกว่างเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้แต่ใจอ่ะมันเป็นธาตุรู้ที่อยู่ในความว่างมันไม่ใช่เป็นความว่างเป็นเป็นธาตุรู้ที่อยู่ในความว่าง มันรู้อะไรก็รู้จักว่า รู้จักใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรส่วนธรรมชาติที่ปรากฏมันก็รู้ว่าเป็นธรรมชาติที่ปรากฏเกิดดับเปลี่ยนเกิดดับไหวติงเคลื่อนไหวไม่เที่ยง ส่วนธรรมชาติ ของใจแท้ๆเนี่ยเป็นธรรมชาติ ที่ได้แต่รู้ว่ารู้อะไรก็รู้จักธรรมชาติที่เกิดดับเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ มันมีอยู่แค่นี้เนี่ยในในธรรมชาติในจักรวาลในร่างกายจิตใจเราก็มีธรรมชาติที่เกิดดับเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ มันสังเกตอยู่เงียบๆมันก็รู้ได้แหละไม่ใช่ว่าเราต้องไปเป็นอะไรหรือเราไม่เป็นอะไรเราอยากได้อะไรหรือเราไม่อยากได้อะไร มันสังเกตเห็นธรรมชาติแค่นี้มันก็จะพบใจ ใจที่เป็นธรรมชาติที่มันไม่เคยเกิดดับเลยแล้วมีธาตุรู้นั่นแหละใจมันเป็นธาตุรู้ไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่าง เป็นธาตุรู้ที่มัน มันรู้อยู่ว่าเนี่ยมันรู้ออกมาจากธรรมชาติที่ไม่เกิดดับแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นธรรมชาติที่เกิดดับธรรมชาติที่อะไรปรากฏมันรู้ออกมาจากธรรมชาติที่ไม่ปรากฏมันก็จะแยกออกได้ว่าธรรมชาติที่ปรากฏกับธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ นี่เราดูได้ตาแล้วก็มองเห็นอยู่มันรู้ได้ใจก็แบบเดียวกัน อย่างเราเราดูได้ตาอย่างเงี้ย เราดูได้ตาเราก็รู้ว่าอะไรเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนไหวอะไรเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว เราจะหาอุปกรณ์ เนี่ย เนี่ยอุปกรณ์การสอนเนี่ย อุปกรณ์การสอนอย่างผ้าผืนเนี้ย ผ้าผ้าผืนเนี้ย เรามองด้วยตาเราก็สังเกตออกเนี่ยว่าผ้าผืนเนี้ยเป็นธรรมชาติที่เกิดดับเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนไหวเกิดดับ ตอนนี้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าธรรมชาติใดที่มันเคลื่อนไหวได้เนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวอยู่ในความว่าง ถ้ามันไม่มีความว่างเนี่ย มันไม่มีความว่างรอบๆสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยสิ่งนั้นย่อมเคลื่อนไหวไม่ได้ นี่คือมันไปตามธรรมชาติปกติธรรมดาเลยอย่างผ้าผืนเนี้ยมันเคลื่อนไหวเกิดดับได้ลอยขึ้นมาแล้วก็ลอยขึ้นมาเกิดดับได้ลอยขึ้นมาแล้วก็ดับไป อย่างผ้าผืนเนี้ยมันลอยขึ้นมาแล้วก็ดับไปลอยขึ้นมาแล้วดับไปเพราะอะไร รอบๆผ้านี่เป็นอะไร มันเป็นความว่างอืมเป็นความว่าง อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยเราหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง เราหันได้เพราะว่ารอบตัวเราเป็นอะไร มันเป็นความว่างสมมติว่าสมมติว่าถ้าเราอะเอาตัวเราเนี่ยเขาเอาตัวเราไปยัดใส่เสาแล้วเอาปูนเททับบกปูนทับเราเนี่ย เราจะหันได้ไหม เราก็หันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มันไม่พื้นที่ว่างพอที่เราจะหันได้ เนี่ย ปากก็เหมือนกันเนี่ย ถ้ารอบปากเราไม่มีที่ว่างเราจะพูดได้ไหม เนี่ยสมมติว่าเราเนี่ย เขาอะไรมา มามาปิดไว้หมดเลยรอบปากเราเนี่ยให้ปากเราเนี่ยมันเปิดขยับไม่ได้เลยไม่มีที่ว่างเลยเราจะเราจะพูดได้ไหมอ่ะ มันก็พูดไม่ได้เพราะว่า เออปากมันจะพูดได้มันก็ต้องมีที่ว่างจิตเหมือนกันเนี่ยมันจะคิดนึกตึกตอนปรุงแต่งมีกิริยาการใดเนี่ยรอบจิตมันจะต้องมีที่เป็นที่ว่าง เพราะอะไรมันไปตามหลักว่าสิ่งใดที่เคลื่อนที่ได้มันจะต้องมันก็ต้องเคลื่อนที่อยู่ในที่บริเวณที่มันมีพื้นที่ว่างที่มันจะเคลื่อนที่ไปได้ นั้นถ้าสิ่งใดเคลื่อนที่ได้สิ่งนั้นย่อมเกิดดับสิ่งใดเคลื่อนที่ไม่ได้ไม่ปรากฏอะไรสิ่งนั้นเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับสิ่งที่เคลื่อนที่สิ่งที่เกิดดับเนี่ยย่อมเคลื่อนที่เกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ว่างเปล่าที่ไม่ไม่เกิดไม่ดับ เลยมันเปรียบเหมือนอย่างเงี้ยก็เลยเปรียบเหมือนว่าผ้าเนี้ย มันเป็นธรรมชาติที่เกิดดับมันเกิดดับอยู่ในอากาศที่เป็นความว่างเนี่ย ผ้าผืนเนี้ย มันเกิดที่ที่หลวงตาโยนขึ้นลงเนี่ยผ้าผืนเนี้ยที่มันเกิดเกิดดับเนี่ย มันเกิดดับอยู่ในความว่างของของอากาศเนี่ยผ้าผืนนี้มันเกิดดับในความว่างของอากาศ เราสังเกตดีๆด้วยตาเนี่ยเราพอมองออกไหมว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่อะไรเป็นสิ่งที่ไม่เคลื่อนที่มองออกไหม ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่คืออะไร คือผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่ผ้าที่เกิดดับเนี่ยที่โยนขึ้นโยนลงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่เกิดดับ แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับมันคืออะไรความว่างของอากาศ เนี่ยคือสิ่งที่ไม่เกิดดับ เราสังเกตดูแค่นี้มันก็ดูออกแล้วว่าเนี่ย สิ่งใดเกิดดับได้สิ่งใดไม่เกิดดับ ผ้าเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับแต่อากาศที่รอบผ้าเนี่ยที่เป็นความว่างเนี่ยมันไม่เกิดไม่ดับ เราเห็นแบบเนี้ยในใจมันก็เหมือนกันน่ะใจมันเป็นธาตุรู้ เหมือนดังตาเห็นรูปนี่เนี่ย ใจอ่ะมันเป็นธาตุรู้เหมือนดังตาเห็นรูปมันก็เลยรู้ว่า อาการที่เกิดดับในใจอ่ะเป็นสิ่งเกิดดับแต่ ความว่างรอบใจอ่ะรอบอาการเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับ ตาเห็นรูปว่าผ้าผืนนี้มันเกิดดับแต่อากาศที่มันเป็นความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับ แต่ตาเนี่ยมันเป็นธาตุรู้เปรียบเหมือนตาเป็นธาตุรู้แต่รู้แต่มันเอาตามาเห็น เห็นความจริงว่า ผ้าเนี่ยที่เป็นเปรียบเหมือนเป็นอาการของใจเนี่ย มันเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่เกิดดับ และมันเกิดดับอยู่ในความว่างของอากาศของจักรวาล เป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ เมื่อเราสังเกตดีๆเราก็มองออกแล้วไม่ต้องสังเกตมากมายอะไรเราก็เห็นว่าเออผ้าเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับแต่อากาศรอบมันเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับใจอ่ะเป็นเป็นธาตุรู้มันก็รู้ว่ามันมีอาการเนี่ยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งเคลื่อนที่ปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในใจที่เป็นธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดดับที่เป็นความว่างเปล่าเหมือนดังเหมือนดังอวกาศนี่แหละเหมือนดังธรรมชาตินี่แหละ ทีนี้ธาตุรู้มันธาตุรู้เนี่ยมันก็เลยสังเกตออกว่าเนี่ย ในใจเราเนี่ยใจเป็นสิ่งที่ เป็นธรรมชาติที่มัน มันไม่เกิดดับความรู้เนี่ยไอ้ธาตุรู้มันรวมกับใจที่เป็นความไม่เกิดดับแต่อาการของใจเนี่ยมันเกิดดับ ไอ้ธาตุรู้มันก็เลยรู้สิ่งเกิดดับแล้วมันรู้ว่าใจเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับ และธาตุรู้เนี่ยมันรวมกับใจ เนี่ย ก็เรียกว่าใจอ่ะ มันรู้รู้ออกมาจากใจที่เป็นชาติไม่ชาติไม่เกิดดับรู้อะไรก็รู้ว่ามันสิ่งที่เกิดดับ มีสังขารเกิดดับในมันแต่ใจเนี่ยมันไม่เกิดไม่ดับหรอกเพราะว่าใจไปธาตุรู้ไปรวมกับใจซะแล้วมันก็เลยกลายเป็นใจที่เป็นความรู้พุทธะที่ไม่ได้เป็นใจหลงอีกแล้วหรือจิตใจหรือจิตบางทีก็เรียกจิต หรือเรียกว่าวิญญาณวิญญาณธาตุเนี่ย มันก็คือเป็นธรรมชาติที่รู้แล้วว่ามันเนี่ยไม่ไม่ได้เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรเลยแต่มันมีสิ่งเกิดดับในมัน แล้วใจเนี่ยมันก็จะไม่ไปหลงไม่หลงไปยึดถือสิ่งเกิดดับได้เพราะว่าใจมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไร มันจึงไม่หลงไปยึดถือสิ่งที่เกิดดับ แล้วแม้แต่จะพยายามหลงเอาสิ่งที่เกิดดับมายึดถือใจที่ไม่เกิดดับไอ้ใจมันก็รู้ว่าสิ่งที่พยายามมายึดถือมันเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับส่วนใจเป็นธรรมชาติไม่เกิดดับมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มายึดถือใจมันก็จะละทิ้งสิ่งที่พยายามมายึดถือใจไปแท้เพราะว่าสิ่งที่พยายามมายึดถือใจเนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับ เพราะใจมันรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรใจที่มันรู้จากใจว่ามันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นเป็นเอโกธัมโมมันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มันไม่เกิดไม่ดับมันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลความว่างจักรวาล แต่มันไม่ใช่เป็นความว่างแต่เป็นเป็นธาตุรู้ที่รวมอยู่ในความว่าง ที่มันไม่ปรากฏอะไรเลยนั่นแน่คือนิพพาน เนี่ยเราปฏิบัติมาก็เพื่อมาพบความจริงอันนี้แน่อย่างที่โยม เนี่ยที่โยมหนึ่งเนี่ยที่ว่า เราเห็นแล้วเห็นเห็นที่เกิดดับแล้วก็รู้ต้นทานหลงอีกแล้วแล้วก็ละเอียดขึ้นไปเรื่อยเออหลงละเอียดหลงละเอียดแต่เวลาหลงเนี่ยลูกไปห้องน้ำเนี่ยก็นั่งเหม่อลอยดูลูกอยู่ด้วยเนี่ยจนกระทั่งเราก็ต้องให้ไปตามไปไปไปไม่งั้นก็กังวลอยู่เนี่ยฟังธรรมไม่รู้เรื่องไปตามลูกในห้องน้ำหน่อยทำไมเข้าห้องน้ำนาน อย่างเนี้ยความยึดถือความรักความห่วงใยไปมันก็ส่งจิตออกนอกไปไม่แต่เราสอนเรื่องเมื่อกี้ส่งจิตออกนอกเอาก็จริงอะมันส่งจิตออกนอกไป ตลอดเวลาที่นั่งฟังธรรมเราเราเห็นแล้วนั่งฟังธรรมแต่เหม่อลอยคิดถึงลูกลูกไปห้องน้ำนานเป็นห่วง ก็เลยบอกว่าไปไปไปตามลูกซะมันจะได้หมดห่วงหมดกังวล มานั่งห่วงกังวลอยู่ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยความรักความยึดถือผูกพันมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้เราก็เรียนรู้จากของจริงเนี่ยเรียนรู้จากธรรมชาติ แล้วสุดท้ายก็มันก็กลายเป็นใจที่ไม่ยึดถืออะไรเพราะใจเป็นธรรมชาติเดิมอันนั้นเขาเรียกว่านิพพานใจที่มันได้แต่รู้มันเป็นธรรมชาติที่รู้ว่ารู้จักมันเองว่ามันนั้นรวมกับเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวที่ไม่ปรากฏอะไรกลายเป็นธาตุรู้ไปรวมกับธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไร แล้วก็มีสิ่งปรากฏในมันไอ้ใจที่มันไม่ปรากฏอะไรนั่นแหละที่รู้ว่ามันเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่ปรากฏอะไรนี่ก็เรียกว่าใจนิพพาน ส่วนในสังขารเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยยังไม่ตายมันก็เกิดเกิดดับดับมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิก เกิดเกิดดับดับอยู่ในธรรมชาติของใจที่ไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็พอที่อายุขัยขันธ์ห้าคือ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกมันก็ดับไป ตายเรียกว่าตาย เหลือแต่ใจที่เป็นความที่ได้เป็นธาตุรู้ที่รวมกับความว่างจักรวาลมันก็เป็นนิพพานไปเป็นอมตะไปไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราเป็นอมตะกลายเป็นใจที่เป็นธาตุรู้คู่จักรวาลไป เป็นพุทธะเป็นผู้รู้แจ้งสัจธรรมความจริงแล้วรู้อะไรรู้จักใจแค่นั้นแน่มีอะไรหรอกปฏิบัติธรรมก็มีแค่นี้แน่ คือพูดแล้วก็มันหยาบหยาบก็มันถึงที่สุดของทุกข์ไปเลยที่สุดแห่งทุกข์ไปแล้วก็ถอยมาหยาบที่สุดอีกจนกระทั่งยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานแล้วก็ละเอียดถอยละเอียดก็ไปจนถึงนิพพานธาตุนู่น แล้วก็พูดไปพูดมาถอยกลับมาเรื่องผัวผัวเมียเรื่องในมุ้งเรื่องอะไรมันก็มาโอ้ยเราก็สอนจังเลยไม่รู้จะทำยังไงสอนย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาจนกระทั่งหยาบไปถึงเรื่องในมุ้งเนี่ย เอ้าไปละเอียดไปจนถึงธรรมชาติรู้ ของเดิมมีแต่รู้แล้วก็ยึดไม่ได้หรอกเพราะได้แต่รู้อย่างเดียวยึดอะไรก็ไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ไม่ได้ได้แต่รู้ความจริง ว่ามันเนี่ยเป็นไม่เป็นธรรมชาติที่รวมกับหนึ่งเดียวจักรวาลไม่มีอะไรปรากฏอันนั้นคือธรรมชาติของนิพพานมันปฏิบัติมาเพื่อรู้จักใจแค่นั้นแหละ ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้น ถึงพระนิพพานก็คือมารู้จักใจหรือธาตุรู้นั่นเอง ปฏิบัติมาทั้งหมดแค่นี้แน่แต่แล้วก็ ถามกันไปถามกันมาจนกระทั่งเนี่ยหลงส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ผลในจิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลในจิตอย่างจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์เป็นขณะไปขณะไปอย่างเงี้ย จนกระทั่ง พ้นไปถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่เป็นใจแล้วมันก็พ้นจากอริยสัจสี่ไปเลยเพราะอริยสัจสี่ยังเป็นกิริยาจิตอยู่พอนิพพานพ้นไปแล้วเป็นธาตุรู้แล้วมันพ้นกิริยาไปทั้งหมดเลยพ้นจากอริยสัจสี่ไปคือพ้นจากมรรคแปดทั้งหมดไปเป็นมรรคเก้ามรรคสิบมรรคเก้าก็เป็นสัมมาญาณมรรคสิบก็สัมมาวิมุตติวิมุตติมันพ้นไปจากกิริยาจิตแล้วไปเป็นอกริยา อันนี้มันก็จะละเอียดเกินไปแต่ก็พูดไว้ก่อน พูดไว้เนี่ยก็ มาก็สอนพวกท่านจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ว่า เวลาเขาปฏิบัติจนถึงที่สุดแห่งทุกข์พุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านเป็นอย่างนี้ท่านปฏิบัติรู้แจ้งแบบนี้จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ แต่สุดแล้วก็สุดท้ายพูดเสร็จแล้วก็ต้องถอยลงมาถอยลงมาจนสุดท้ายมา พูดเรื่องในมุ้งอ่ะเนี่ย เรื่องผัวผัวเมียเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องอะไรเงี้ยก็มาวนอยู่ตรงนี้อีก แล้วก็เห็นว่าให้ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์เป็นทุกข์ยึดกันเป็นทุกข์แล้วก็ ก็ทำหน้าที่กันไปจนเดี๋ยวก็ต้องจากกันไปยึดเลยให้มากมายก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แต่สุดท้ายก็ต้องจากกันไปแต่ธรรมชาติที่เข้าถึงสัจธรรมความจริงนิพพานมันมีมันเป็นประโยชน์ดีกว่าประโยชน์มากกว่าดีกว่ามาหมกมุ่นในเรื่องยึดมั่นถือมั่นอะไร นั่นแหละ เนี่ยก็ สอนให้พวกท่านเห็นสัจธรรมความจริงชี้แจงแจกแจงทุกแง่ทุกมุม อ่า เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะหลวงตาสาธุค่ะ
เข้าใจก็ไปปฏิบัตินะ คือยังไงมันก็ต้องทำความเพียร ก่อนที่จะดับลมหายใจไม่งั้นมันตายแล้วก็ต้องไปสู่ภพชาติต่างๆเกิดมาใหม่ก็ไม่ โอกาสจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกยากที่สุดในโลกมาได้ฟังพระสัทธรรม คำสอนจากผู้ชี้แนะที่รู้จริงก็ยากที่สุดในโลก มันจะไม่มันโอกาสมันต้องไปยาวนานไม่รู้กี่อสงไขยกี่กัปก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมาเจอ พระสัทธรรมคำสอน จากผู้ที่รู้จริง มันยาก เราไม่ได้อวดว่าเราเป็นคนรู้จริง แต่เราพยายามจะแจกแจงเอาพระสัทธรรมคำสอนพุทธเจ้ามามาแจกแจงให้พวกท่าน แต่พวกท่านตายไปแล้วมันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์โลกเทพเทวดามนุษย์ ทุกข์ยากลำบากหลายภพชาติกว่าจะมาเป็นมนุษย์พระเจ้าก็ว่ายากที่สุดในโลกแล้วไปเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเป็นส่วนใหญ่ ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์โลกเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ยังยากเลย มันก็มันลืมไปหมดแล้ว พอเกิดมาก็ไม่รู้อะไรแล้วแล้วก็คนสอนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นชีวิตก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์วนเวียนอยู่ในจมอยู่ในความทุกข์ เพียงแต่ว่าชาตินี้เกิดมาโชคดีหน่อย เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่ได้เป็นบ้าใบออทิสติกดาวน์ซินโดรมพอจะฟังธรรมรู้เรื่อง แล้วก็มีผู้ยังมีผู้แจกแจงธรรมชี้ธรรมอยู่สอนธรรมอยู่ พระธรรมคำสอนพระเจ้าก็เอาให้มันจริงก่อนที่จะสิ้นอายุขัย ก่อนที่มันจะดับลมหายใจเฮือกสุดท้ายเพราะถ้าดับไปแล้วก็หมดโอกาสแล้วยากที่จะเกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดในโลก มาพบพระสัทธรรมคำสอนจากผู้รู้จริงก็ยากที่สุดในโลก มันยากไปหมดเนี่ยอันนั้นน่ะ ไปต้องไปเรียนวนอีกกี่ไม่รู้กี่อสงไขยกี่กัป ก็พุทธเจ้ายังตรัสเองว่า เนี่ย พระสาวกกลับทูลถามพระเจ้าว่าเนี่ย มนุษย์และเทวดาเนี่ยตายจากมนุษย์และตายจากเทวดาแล้วส่วนใหญ่ไปเกิดเป็นอะไร มันก็ไปอบายหมดนะส่วนใหญ่ก็ไปอบายหมดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกหมด ไปเกือบหมดเลย ผู้ที่ตายจากมนุษย์และเทวดาไปก็เป็นส่วนใหญ่ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกหมดนะ จะไปเทวดายังยากแหละแต่เป็นมนุษย์ที่ยากที่สุดในโลก อ๋อภาษาวกอ๋อทำไมเป็นแบบนั้นนะคือดวงจิตวิญญาณทุกดวงไม่ว่าชาติศาสนาใดพระพุทธใดไม่ว่าอะไรก็ ไปไปอบายหมดนะ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกหมดนะ บอกว่า มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะตรงนั้นนะถ้าถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่า ที่ว่ามีโอกาสมาเป็นมนุษย์แล้วมาเป็นเทวดาที่ไม่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก พระพุทธเจ้า ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่ามันมันเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลยเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลย คือหมายถึงว่ามันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลยก็เลย เอาเล็บตักดินขึ้นมา แล้วก็ถามว่าดินในเล็บของพระองค์กับดินในพื้นปฐพีใครมากกว่ากัน โอกาสที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ย ที่ตายแล้วจะกลับมาเป็นเทวดาหรือมนุษย์กลับมาเป็นมนุษย์อีกได้เนี่ย มีโอกาสเท่ากับดินในขี้เล็บนี่ แต่นอกนั้นเนี่ยนอกจากดินในขี้เล็บก็เท่ากับดินในพื้นปฐพีเนี่ยก็คือตายแล้วก็ไปเกิดเป็นในอบายเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกหมด พอสาวกก็ตกใจว่าโอ้โห แล้ว ทำไมจึงเป็นแบบนั้นล่ะ ขนาดตั้งใจว่าเนี่ยตายแล้วจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เทวดาตายแล้วก็อยากจะกลับมาเป็นเทวดามนุษย์ก็ตายแล้วอยากกลับไปเป็นมนุษย์อีกเลย พระเจ้าบอกว่าเออถ้าชนะกิเลสในใจได้มันก็ได้สิ แต่มันชนะกิเลสความรักความชังความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ มันก็เต็มไปด้วยความรักความชังความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไหลไปตามกิเลสก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกด้วยความรักใช่ห่วงใยผูกพันกันมนุษย์จึงยากที่มันจึงยากทั้งเทวดาและมนุษย์เพราะมันติดอยู่ในความรักใช่รักใคร่ห่วงใยผูกพันติดอยู่ในความรักและความชังมันจึงไปอบายทั้งหมด พอเกิดมาอีกทีก็จำไม่ได้แล้ว จำพระสัทธรรมไม่ได้จำคนสอนไม่ได้ไม่มีคนสอนอีกแล้วก็ต้องไปเวียนวนเนี่ยไม่รู้กี่อสงไขยกี่กัป เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มันพอมีโอกาส มีโอกาสที่จะพ้นไปได้มีโอกาสที่จะรู้รู้ตามพระสัทธรรมคำสอนที่สอนได้ต้องเอาให้จริงแล้วมัน ให้มัน นิพพานไปก่อนเสียก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ ไม่งั้นโอกาสมันจะเสียโอกาสแล้วก็ จะกลับมาก็ไม่มีอีกแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสเองว่ายากที่สุดในโลกจนเท่ากับดินในขี้เล็บนี่ ตอนนั้นโอกาสจะกลับมาไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าถ้าพลาดก็คือพลาดเลยพูดง่าย นั้นน่าเสียดายบางคนที่ สติปัญญาเรียนมาก็สูงมีสติปัญญาพอที่จะ ฟังรู้เรื่องพอที่จะเข้าใจ กับปฏิบัติในชีวิตประจำวันจมอยู่ในแต่ในใน ความหลงยึดมั่นถือมั่นจมอยู่ในความทิฏฐิมานะความคิดความเห็นของตัวเอง เอาความคิดความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ไม่เอาตามธรรม ไม่ปฏิบัติตามพระสัทธรรมคำสอนว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาสังขารเป็นทุกข์ สัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตาทั้งหมดไม่มีอัตตาตัวตนเลย สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวลไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา พระสาวกฟังจบก็เทวดาทั้งหลายก็บรรลุพระนิพพานจำนวนมาก มันทำทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ แต่เวลาพอสอนไปไปไปเวลาพวกท่านไปใช้ชีวิตจริงๆไม่ต้องความยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง เนี่ยมันก็เลยลำบาก ยิ่งหายากกันไปเรื่อยๆผู้ที่ จะมาแจกแจงธรรมให้ละเอียด เฝ้าสอนเช้าสอนเย็นสอนเช้าสอนเย็น ยิ่งนับวันจะยากไปเรื่อยๆเพราะว่า ต่อไปมัน ที่ท่านกล่าวว่า ผู้ สอนจากความจำมีมาก ผู้รู้จริงมีน้อย มันจะน้อยมากๆแล้วก็หมดสิ้นไป